วันเกิดคอลลินนะครับที่ซีจะทำเซอร์ไพรส์คอลลินแล้วซีก็โกหกเขาซีบอกว่าเอ้ยเธอฉันไม่มีเงินซื้อของขวัญให้เธอนะเธอไม่มีของขวัญวันเกิด วิ่งกันหน่อยทุกคน เดี๋ยวโป๊ะ ทุกคน นางยังไม่รู้ตัว Happy birthday to you. สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับซีเหมือนเดิมกับช่องคุณซีสะใภ้เมกันนะครับตอนนี้ซีกำลังเดินอยู่ที่ถนนฮาวตอนที่พอร์ตแลนด์นะครับวันนี้เป็นวันที่ซีจะทำเซอร์ไพรส์คอลลินคือจริงๆวันเกิดคอลลินนะครับสัปดาห์หน้าแต่ว่าพอดีว่าพ่อแม่เขามาหา ก็เลยจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน2คนก็เลยซีก็เลยจองร้านอาหารจะกิน birthday dinner กันวันนี้นะครับเป็นร้านโอมากาเสะแต่คอลลินไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าจะพาไปไหนไม่รู้อะไรเลยซีตอนนี้ซีอยู่ที่หน้าร้าน ดอกไม้นะฮะกำลังจะมาซื้อดอกไม้แล้วก็มีของขวัญให้คอลลินด้วยนี่ครับร้านดอกไม้ที่ซีมาซื้อประจำเลยนะครับชื่อร้านว่า Star Flower นะครับอยู่ที่ถนนฮาวตอน แบบคอลลินไม่รู้ตัวเลยว่าจะพาไปร้านไหนจะทำอะไรบ้างแต่ซีก็บอกเขาแล้วซีก็โกหกเขาซีบอกว่าเอ้ยเธอฉันไม่มีเงินซื้อของขวัญให้เธอนะเธอไม่มีของขวัญวันเกิดเป็นไรไหมอ่ะเขาก็บอกเขาโอเคเขาไม่ได้ซีเรียสแต่จริงๆคือซีซื้อเตรียมไว้หมดแล้วนะครับเป็นของขวัญวันเกิดแบบ เขาน่าจะชอบเดี๋ยวรอดูกันว่าคืออะไร เอาละครับทุกคนตอนนี้ได้ดอกไม้มาแล้วนะครับได้ดอกไม้มาแล้วนี่คอลินต้องชอบแน่เลยแล้วก็แผนของวันนี้ก็คือต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวซีจะไปทำงานต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มีนัดกับคอลินตอน 4:50 เพราะว่าซีจองคอร์สโอมากาเสะไว้ตอน 5 โมงนะครับ คอลินไม่น่าจะเคยทาน โอมากาเสะเขาน่าจะเคยทานแบบร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าโอมากาเสะน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษแล้วเขาน่าจะตื่นเต้น ซีก็เลยจองร้านอาหารโอมากาเสะไว้นะครับใกล้ๆบ้านเดี๋ยวเดินไปกันแล้วซีก็จะทำแกล้งเป็นบอกว่าเออเธอฉันลืมกระเป๋าตังค์หรือลืมนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวซีทานแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็เดี๋ยวเดินออกมาเอาของขวัญแล้วก็ช่อดอกไม้ที่บ้านนะครับแล้วก็เอาไปให้คอลลินที่ร้านอาหารนางน่าจะเซอร์ไพรส์มากๆนี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วดอกไม้ก็แช่น้ำไว้ก่อนนะฮะแล้วก็นี่ของขวัญเอามาซ่อนไว้ในห้องนอนก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ยกไปให้เดี๋ยวจะได้แอบเอาเข้าไปให้นางตอนทานข้าวนะครับ มีทั้งดอกไม้มีทั้งของขวัญคอลินต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย
I'm really excited.
ทุกคนตอนนี้ตามแผนได้สำเร็จซีบอกคอลินว่าซีลืมกระเป๋าตังค์นะครับกำลังจะออกไปเอาที่บ้านกำลังจะเดินกลับไปที่บ้านขอเวลา5 นาทีฉันขอกลับไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนอะไรอย่างนี้รอให้นางนั่ง drink ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวกลับไปแล้วเอาของซ่อนเอาไว้ที่ร้านแล้วก็ให้เขาร้อง Happy Birthday ให้คอลินนะครับ วิ่งกันหน่อยทุกคนเดี๋ยวโป๊ะ เดี๋ยวจะโป๊ะนะออกมานานไม่ได้ได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่ดอกไม้และของขวัญนะครับตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่ร้านอาหาร กลับไป รอเซอร์ไพรส์นางอยากเห็น reaction นางเหมือนกันนะว่านางแบบจะดีใจแค่ไหนว่าเราแบบว่าเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญวันเกิดให้นางเพราะว่าเราบอกนางว่า เธอฉันไม่มีตังค์ซื้อของขวัญวันเกิดให้เธอนะปีเนี้ย ขอโทษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็สร้างเรื่องว่านี่แบบมีรายจ่ายเยอะแยะเลยไม่มีตังค์ซื้อของขวัญวันเกิดให้นะอะไรอย่างเงี้ย นางต้องดีใจมากแน่ๆเลยทุกคน
Amazing. May I take a little photo of your workstation here?
Make me look good. Start off with Kobujime Tai.
I want to eat this every day.
Atamizuke out of Nagasaki. This one will be a soy marinated lean bluefin tuna.
You are the main of this video because it's your birthday.
It's my birthday. That's really good.
คำแรกผ่านไปแล้วนะครับทุกคนเป็นแบบฟักทองนะครับ
Does he like the weather outside?
How's the first one? How the first bite?
Does that make life a little heavier or something?
Delicious. Very tasty.
อันนี้เป็นคำที่สองนะครับเป็นปลา โอเค ดำเนินมาถึงคำที่ 4 แล้วทุกคน มาเดี๋ยวคำนี้จะกินพร้อมกันคอลิน let's eat.
I will.
Oh, sorry.
Mmm. It's spicy. It's delicious. What's going on with the rice? Why is the rice so flavorful?
Yes. Almost everything here will be house made.
We have a kid to go to, so the kid with her Philly, kid with her CIA, the kid with her
คำที่ 5 แล้วทุกคน Good. Okay. Best.
No, the second one is the best so far.
That's the taste of
Every morning.
It's always whole fish too. The head's taken off, the guts are out. We know that's like not as fresh of a fish, so our prepping techniques will differ a little bit to bring out the best flavors of that. But yeah, generally we're always looking for whole fish.
When you get it at the airport, like how does that <laughs> actually work? Like you
We drive up to the
คำที่ 7 แล้วครับทุกคนคำที่ 7 แล้ว
That's nice.
คำที่ 8 แล้วนะครับทุกคน ใกล้และใกล้จะจบคอร์สแล้วนะครับ
I like that one.
Not bad, right? <laughs>
Got a little more substance to it.
How's everything so far?
Bro, that's the
Yeah.
Babe, go for it. Like it? ถึงคิวฉันและพี่สาว ฉันจะทานให้ดูนะคะ นี่ มั่ว
Steven likes to go with a ring a ding.
Charity just tagged me in.
คำ
It's a little fish.
ลองสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน <laughs> คำก่อนคำสุดท้ายนะครับ พี่สาวดูสิ
This one's like sweet.
ฉันก็มี
I like it.
Natural flavor for that one.
Mm-hmm.
Silky smooth texture. Sweetness is going to be coming from the oil content of the fish.
Yeah.
ซีถามคอลลินนะครับว่าแบบจะอายุ 28 แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
How do you feel? I never thought that I'd be this happy at 28. I didn't think I would meet the man of my dreams. I didn't think I'd be getting a full ride to an excellent graduate school. I didn't think I'd have all this opportunity in life right in front of me. And yet, here we are. I'm very, very blessed.
คำสุดท้ายแล้วทุกคนเป็นปลาไหล
This is the last piece, so after I eat this, I actually die. Is what happens. So, yeah.
Good or bad? Oh. ของซีเสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าของคอลลินอยากกินต่อก็เลยสั่งเพิ่มอีก2คำนะครับ ก็ต้องให้นางเพราะว่าวันเกิดนางเนาะ แต่หลังจากนี้แล้วก็จะยกของขวัญออกมาให้นางแล้วนะครับ
We'll be starting you guys off with Combadina.
Yes.
Sometimes you go to a fancy restaurant and it costs a lot of money and it's not that special. But Nimblefish is special.
This one's coming out of Kumamoto.
Every piece of nigiri or sushi we had was fabulous. The customer service is incredible.
So interesting.
This is like an intimate experience, which is perfect birthday present for
นางยังไม่รู้ตัวว่าต่อไปนี้เดี๋ยวฉันกำลังจะให้
Insane.
คนยกของขวัญออกมาให้นาง
Yeah, we can round out the meal now.
แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตานางจะเป็นยังไงถ้านางได้ของขวัญแล้วทุกคน Happy birthday to you.
Thanks, babe. <laughs> Oh my fucking god.
Unpack, unpack.
I fell down. Sorry. <laughs> Thank you. Is there no card?
I don't know.
<laughs> There's no card, babe. You didn't write a card.
It's shipping. <laughs> It's cheap.
Oh, it's just from the shop.
<laughs>
You didn't put anything in it.
Yeah.
Oh, okay. It's just that's just from the
No, it's a card แบบ he หา she หา card ไม่เจอ <laughs>
<laughs> It's a black hat. <laughs> Oh, it's real tight. It's real tight.
It's for Arizona.
Yeah, to keep me out of the sun. Oh, thank you, baby.
Yeah.
<laughs>
I hope you
เดี๋ยวจะให้นางถ่ายรูปนะทุกคน
don't mind if I say that I love you.
นี่นี่นี่เออ
'Cause there's so many ways that I want to
ทานข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็ให้ของคอลลินเสร็จแล้ว นางชอบมาก นางหัวเราะลั่นเลย นางแบบว่า กรีดกราดใหญ่เลย นี่กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ แล้วก็นี่นางใส่หมวกเลยเออดูดิ เออ ชอบไหม Do you like it?
I love it. It's gorgeous.
Can you review today, babe?
I thought it was a beautiful day because my family is coming into town, so this was an early birthday before they get here. And I got to enjoy incredible nigiri and sushi and beautiful sake and wine. Got a bouquet,
Yeah, bouquet.
perfect bouquet, and a gorgeous gift from my gorgeous boyfriend. It's an incredible day.
I'm glad you like it. กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ คลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดคอลินนะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณซีสะใภ้เมกันด้วยนะครับคลิปนี้พิเศษเนาะ รบกวนทุกคนช่วยสุขสันต์วันเกิดคอลินด้วยในคอมเมนต์เนาะ นางอ่ะชอบมากดดูแล้วก็ชอบกด translator เนาะ translation ใน Facebook ใน Google แล้วนางก็ชอบอ่านแล้วก็ชอบมาถามว่าแบบเออ นี่แปลว่าอะไร นี่แปลว่าอะไร ถ้าทุกคนกดแบบ ถ้าทุกคนพิมพ์มา Happy Birthday นางอะไรเงี้ย นางก็คงจะดีใจแหละเนอะพิมพ์มาสุขสันต์วันเกิดนางหน่อยนะทุกคน พี่สาวน้องสาว สุขสันต์วันเกิดผัวหนูหน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว bye bye กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ คุณซีสะใภ้เมกัน bye bye
อวยพรนะ
No.
ครับ อวยพรวันเกิดผมหน่อยนะครับ
อวยพรวันเกิดนางหน่อยนะทุกคน ไปแล้ว